ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกำไรนายหน้าออนไลน์แบบสต็อกศูนย์ชิ้นนะครับผมอาชีพสุดฮิตที่กำลังมาแรงมากๆในยุคนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 5 วันนี้แต้มได้กำไรเท่าไหร่ วันที่1นะครับลูกค้าช้อปปิ้งมาแต้มมีกำไรเด้งมา 20,000 บาทครับทุกคน วันที่2นะครับกำไร 17,000 บาท วันที่ 32,000ครับ วันที่4กำไร 29,000 ตื่นเต้นมากทุกคน และวันที่5นะครับกำไรอยู่ที่ 39,000 บาท ตื่นเต้นมากวันนี้ลูกค้าช้อปปิ้งกำไรเด้งรัวมากครับผมกำไร 5 วันนะครับของแต้มอยู่ที่ 123,000 บาท เวลาที่มีลูกค้าช้อปปิ้งนะครับกำไรจะเด้งเข้ามารัวๆทั้งวันแบบนี้เลยครับนี่เลยเดี๋ยวเราไปถอนเงินกันเลยวันนี้นะครับแต้มจะถอนทั้งหมด 50,000 บาท นี่นะครับเมื่อกี้ถอน 50,000 หักภาษีแล้วนะครับยอดที่จะเข้ามาคือ 47,965 บาทครับผมนี่ครับผมเข้ามาเรียบร้อยครับ 47,965 บาท เข้ามาทันทีแบบเรียลไทม์เลยนะครับไม่เกิน 1-2 นาทีเท่านั้นเอง และเดือนนี้นะครับแต้มถอนมา 2 ยอดแล้ว 47,000 ล่าสุด และวันที่1นะครับ 47,000 ต้นเดือนนะครับเราถอนกันเป็นแสนแล้วตื่นเต้นมากครับทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากมีรายได้เพิ่มในระหว่างที่เราทำงานประจำอยู่หรือว่าทำธุรกิจอยู่นะครับทักเข้ามาเรียนรู้งานฟรีได้นะครับแต้มยินดีแบ่งปันขอแค่จริงจังตั้งใจและพร้อมเรียนรู้ครับผม